วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเครื่องพ่นสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงค่ะ สาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่กลุ่มพวกเราเลือกทำเครื่องพ่นสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง เพราะสามารถป้องกันการเกิดโรคไข้เลือดออกภายในครอบครัวได้ โรคไข้เลือดออกเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี เป็นอีกหนึ่งลายที่มาพร้อมกับสายฝน ที่มียุงลายตัวเมียเป็นพาหะนำโรค ได้การกัดและปล่อยเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดเราได้ค่ะ ยุงลายมักที่จะชอบวางไข่ในที่มีน้ำขังนิ่ง เช่น โอ่งน้ำ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันตรวจสอบภายในรอบบ้านของตัวเอง อย่าปล่อยให้มีน้ำขัง เพราะจะทำให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ควรที่จะหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มียุงชุกชุม ไม่ควรที่จะสวมเสื้อผ้าสีทึบ เช่น สีดำเป็นต้นค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำเครื่องพ่นสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงกันค่ะ 1 เลยนะคะ ตะไคร้หอมหั่น 100 กรัม 2. ผิวมะกรูดหั่น 50 กรัม 3. การบูร 10 กรัม 4. เอทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ล้างแผลก็ได้นะคะ 1 ลิตร 5. ผ้าขาวบางขนาด 25 คูณ 25 เซนติเมตร 1 ผืน 6. โหลแก้วพร้อมฝาปิด 1 โหล 7. เครื่องพ่นสำหรับไว้ใส่สเปรย์ค่ะ
วิธีทำตะไคร้หอม
1. นำตะไคร้หอมและผิวมะกรูดที่เตรียมไว้ห่อด้วยผ้าขาวบางผูกให้เรียบร้อย จากนั้นใส่ลงในโหลแก้วค่ะ 2. เติมเอทิลแอลกอฮอล์ปิดฝาให้สนิทหมั่นคนเช้าเย็นเป็นเวลา 7 วัน 3. พอทำได้ครบ 7 วันแล้วนำห่อผ้าออก แล้วเติมการบูรลงไปค่ะ 4. บรรจุลงในเครื่องพ่นสเปรย์พร้อมติดฉลากให้สังเกตได้ชัดเจน ป้องกันการเปิดใช้งานผิด วิธีใช้เครื่องพ่นสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุงนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าเครื่องพ่นสเปรย์นาโน ใช้ได้ในหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อที่ต้องการฆ่าเชื้อ เครื่องพ่นน้ำนาโนนะคะ มีทั้งแบบพกพาสะดวกกับเสียบปลั๊กเปิดใช้งาน เป็นเครื่องมือที่มีละอองขนาดเล็ก ช่วยฆ่าเชื้อลอยอยู่ในอากาศ หรือเพื่อใช้ฆ่ายุงลาย เครื่องพ่นสามารถใช้งานได้ในวงกว้าง มีปุ่มเปิดปิด ความจุของแท้งน้ำนะคะ 100 มิลลิลิตร ความจุของแบตเตอรี่ 380 มิลลิแอมป์ค่ะ เวลาชาร์จ 2-3 ชั่วโมง เครื่องพ่นไอน้ำควรจัดเก็บให้พ้นจากมือเด็ก หรือควรที่จะติดฉลากให้ชัดเจนค่ะ
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวพิชยาเมืองกาญ 2. นางสาว Mantana Srisakorn 3. นางสาวสุจิตาโพชู 4. นางสาวนรดาทองรัตน์ค่ะ